มาเดียววุ้น
สบายดีพี่น้อง เบิ่งตามข่าวเนาะ
ตามข่าว
หายากเลยอยู่ในบ้านนี่ไอตอนนี้น่ะบ่ค่อยมีแล้ว
ง่ายๆได้เนาะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
แต่คืออ่าบ่ยาว
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็มาอยู่ที่บ้าน อ่าดงดวงเนาะพี่น้องเนาะก็มาเห็นเด็กน้อยเพิ่นตำข้าวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ไปหาไปชมพร้อมกันในเนาะวิถีชีวิตอ่าชาวบ้านของเราเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ตำข้าวบ่
ตำข้าวเดี๋ยวอะไรว่าก็อันไทยอยู่แบบ
เก่งแท้นี่ตำข้าวก็เป็น
อันไทยก็เรา
อ๋อ มาตำให้เบิ่งดู
ตามมาอันก็อันไทยก็
มาตำนี่
อันก็
นี่พี่น้องเนาะเพิ่นตำข้าวเนาะพี่บ่มีบ่มีของสีบ่
บ่มีแล้วลูกเออปกติก็มีข้าวที่อยู่ ช้าง
อ๋อ
มีได้ลูกเออ
มันบ่ลายบ่คือบ่ไปสีนะ
น่ะบ่มีข้าวเฮ็ดน่ะลายถ้าครูครูละไปอุดข้าวบ่ลูกเอ้ย
อึดข้าวบ่
เอาครูละไปครูเฮานี่แหละอุดข้าวเด้อ กันน่ะ
เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นตำตำเก่งเล็กน้อยนี่เพิ่นนี่ตำข้าวก็เป็นเล็กน้อยเห็นไหม
อืม
อืม
แม่มันไปหากินไปจิกข้าว
ว่าลาได้บ่นี่ ว่าลาได้บ่น้องล่ะ ฮะ ว่าได้บ่ ว่าเป็นอยู่บ่นี่ ฮะ เออเพิ่นอายเนาะพี่น้อง
ตามนะตามนะเต็ม
อืม
เออเนี่ย
เอ้า
ช่วยได้ลูกเอ้ยเอา
จัดไปว่าเสียง จำได้บ่นี่
ได้กินหมดเนาะ
ข้าวข้าวตะกี้นะ
เกิดกับนั่นครับ มีครับในบ้าน
บ้านบ้านลูกมีคือกันคกแบบนี้
อ่าเบิดแล้วทำไมเบิดแล้ว
โอ้แบบนี้ธรรมชาติเนาะ
แม่นแม่น ตามมึงดูฮะ ตามข่าวนะ
ตามนะเอาตามยายาไทยไอ้เนี่ย
นะ ตามมา
เดี๋ยวยาไทยไอ้ยาเฮา
ตามสองคนเนาะพี่น้อง
บ้าน ลูก บ้านลูกบ่เคยตามเขา
อ๋อสูบยาวะนี่ก็ได้
อืม
ป้า คุณนะ เล็กหน่อยมัน เมื่อยแล้วบ่ แล้วต่ำก่อนยังเห็นเมื่อยน่ะแล้วใส่พุ่นนะต่ำต่ำต่ำอยู่ผู้เดียวแล้ว
ได้ว่า
อ๋อต้องสูบยาตำเข่าพุ่นนะ
ปอ สูบยาตามเข่าบ่นี่
ธรรมดาเลย
เป็นหมดได้ลูกเอ้ย
พุ่นน่ะ อายุจักปีแล้วนี่น่ะ
จักเลย
ฮะ
อายุจักปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วบูจัก
หลายปีแล้ว
หลายหลายปีแล้ว
<laughs>
หลายปีบ่รู้จัก
อ่า
อืม
สุดยอดเลยมึงนี่
จักปีหลายปีนะ
มาปี
สิบห้าปี
ปี โบ แม่นบ่ ตะน้องหลาตามเข้าไปใช่นี่นะ
อ่ะ
ของเจ้าของบ่นี่
ผมของเขาได้ตำชิวๆได้
บอก นี่ข้าวเฮานี่
ตามชื่อบ่อ๋อตามช่วยผู้ชายจักบ่
ตามเข้าผู้ชายบ่
โอ้ผู้ชายยังเรา
ฮะ
ลูกเอ้ย
ไปเอ้ยน้องเด้อไป
ลูกเอ้ย
พี่น้องเลยเนี่ย
อ๋อ
อืม
เป็นไง
เอออ่ะตามตามตาม
นี่
ปื๊ดสูบยาแบบตำเข่าพี่น้องเอ้ย
เนี่ยพี่น้องเนาะวิถีชีวิต สบายดีป่ะวุ้น
อะไรเนี่ย
สบายดีพี่น้อง เบิ่งตำเข่าเนาะ
ตามข่าวพี่น้อง
หายากเลยอยู่ในบ้านนี่ไอตอนนี้น่ะบ่ค่อยมีแล้ว
บ่ได้กินง่ายๆได้อเนาะ
อ่า
อืม
แม่นแม่นแม่น
ก็คืออ่าบ่ยาวเขามาหา อ่าไม่ห้างสามเนาะพี่น้องแต่เรายังอยู่เฮือนอ่าบ่ยาวก็ สิรอเรามาประมาณจักโมงเนาะ
จ้าบนกลัดเอาไอ้
เอามาช่วยกันตามแม่นี่จะได้มันจะได้
โอ้
ไอ้
อันข้าว
ยังแล้วไว้
เนื้อช่ำเนาะผู้ตำก็
โอ้
คุณน่ะเอ้
โหนะ
ย
โต
สุดยาขั้นกึ่มกึ่มพี่น้องเลย
เอาไปดูจัง
คักดีเนาะอ๋อ
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่น่ะ
เออจุกไปไปจุกไปไปไป
ฮะ
อืม
อ๋อยังบ่ได้เข้าเข้าโรงเรียนบ่ได้บ่นี่
ทั้งใหญ่มันน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังเถินน่ะ
ฮะ
นี่นี่อันนี้ใหญ่นี่
ว่า
นี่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 ทางนี้เพิ่นเอาไว้ตำแบบไหนนี่น่ะ
ให้มันแลกก้อนแหละ
น่ะมันนะคือ
ให้มันแดกก่อน
อืม
โอ
อ๋อ
้
เพิ่นเอาตัวนี้ตำก่อนทั้งไอ้น้อยๆตำก่อนบ่
เออเอาตัวน้อยตามให้มันแลกก็
อ๋อ
แลกแล้วก็ตามเอาคนใหญ่อีก
อืม โดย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 
แล้วก็กลัวไอ้ฉัน เยอะไอ้เนี่ย
อยู่บ้านบ่ได้มีโรงสีบ่นี่
โอมละ
บ่มีเด้อลูกเออบ่มี
อ๋อบ่มี
อ๋อ
บ่มีข้าว
มันน่าขึ้นแรกเลยกับเราเนี่ยโอ้มึงกิน
ช้างนี่ไปไปช้าง
ฮะ
อ๋อ
ว่าตามเรียวนี่โอ้ยอย่างนี้ อยู่บ้านเราใช้โอ้ อะไรเนี่ยตาม
โอ
ตำแต่ก็ตำลายกว่านี้บ่
้
อ๋อ
ไปตามได้เพิ่นเฮ็ดได้บ่นี่เพิ่นเพิ่นพัดเอาบ่
อืม
อ้าวที่สิคือเราขาดเลย
อืม
อมน่ะ
โอ้ยแหละพี่น้องเพื่อจะได้กินเนาะ
บางเนื้อตะกี้อะไร
อันนี้แหละวิถีชีวิตอ่ารุ่นชาวโบราณก็ยังเหลืออยู่เนาะ
เนาะ
อ่าแต่ก่อนตะกี้อยู่
ไรโยมล่ะ
แถวบ้านเราก็มีคือกันเนาะแบบนี้แต่ว่าตอนนี้มันก็อ่าเบิดแล้วเนาะก็คือโรงสอกโรงสีเข้าถึงนะแต่ในบ้านนี่ยังบ่เข้าบ่ถึงเนาะแต่ไฟฟ้ายังบ่ได้ใช้แม่นบ่
อันไหน
บอกเลย
ไฟฟ้านี่ไฟฟ้ายังบ่ได้เข้าบ่
ยากลูกเอ้ยทันมา
เอาดอก
อ๋อ
มา
มือ
เอ๊บ
โอ้
ไปแล้วบ่บัดนี้
พอแล้ววะน่ะ
โอ้ยกอกยามอด
โอ้ไปต่อไปต่อไฟกกยา
กอกยามอด
คือว่าเบิดเบิดแฮงเนาะ
เฮ็ดได้บัดนั้นน่ะเฮ็ดได้บัด
สิบห้าปีดีว่าเดี๋ยวนี้น่ะ แม่นบ่
ก็ต้องเอาน้อยชื่อ
กระตัวน้อยชื่อ
ตัวน้อยชื่อ
โอ้กระตัวน้อยชื่อแล้ววะสิบห้าปีแล้ววะ แล้วกระตัวน้อยแล้ววะอายุเราสิบห้าปี แม่นแม่นแม่น อ่าอันนี้ก็คือขั้นตอนที่ว่าสิพัดขี้เกียจออกเนาะ ผู้ชายเป็นคนตำผู้หญิงเป็นคนพัดอ่ะนะเพิ่นพัดกันนะ
โอ้จ้อมดีแท้เนาะเล่นแต่น้อยอยู่บ่
อ๋อ
อืม
อาบน้ำมาแล้วบ่คันคายมาล่ะ
<laughs>
เอาอาพัดพัด
มากับบ่าวยาวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็กับ
โอ้โห
อ่าบ่าวบุญสามคนคือเก่าเนาะ
เลยเลย
โดยพี่น้อง
พร้อมทีมงานเนาะ อ่าแต่ว่ามาแวะมาชมเบิ่งอ่าน้อง
นี่อันนี้ก็ เป็นพัดเนาะ
น้องหล่า
โอ้
อ๋อ
โอ้บ่เฮียได้พี่น้อง
เก่งเด้ เก่งแท้เจ้าน่ะ
ไปเบิ่ง
หายากได้แบบนี้ล่ะเด็กน้อยบ้านเฮาบ่มีเด้ แต่ว่าทางเพิ่นน่ะยังยังยังอ่ามีแบบว่าเฮ็ดอยู่เนาะไอ้แบบนี้
พวกเราเบื่อมาเป็นน้องมามามาเจอแล้วเฮ้ย
อืมดีเนาะ
มีแต่ขี้เกียจเนาะออกไปเนาะ
แม่นแม่น
โอ้เฮ็ด
เฮ็ดเป็นบ่ว่าเสียง
โอ้ยแล้วเนาะจะไปเฮ็ดได้เสียงเฮ้ย
เฮ้ย ยอม ยอมบ่าวเฮ้ย
บ่ได้เข้า บ่มีเข้ามาได้บ่ได้บัด
เดี๋ยวบ่มี
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาเพิ่นสิบ่มีเข้ามาเขานั่นเนาะ อ๋อโดยโดย
เลยไม่
นี่พี่น้องเนาะ
อ่ะตามบัดนี้
ตามไผสิตามมัน บ่เชียงสิตามบ่
อ่าจัดอีกอี
มา
จะวัดโดน พวกนี้ช่วยเธอกับบอก
ตัวน้อยชื่อไดอายุสิบห้าปีแล้วนี่นะ
เฮ้ย สิบห้าปีโอ
แม่น
้
ห้าปีเนาะ
อายุสิบห้าปีแต่ว่าตัวน้อยแล้ววะ
นี่พวกนี้ยังเป็นน้องอ่ะ
ให้น้องว่านี่นะ
คุณผู้นั้น
คนไหนอะนะเสื้อดำบ่ เป็นน้องว่าน่ะ
เออ
อ๋อ น้องชายแท้ๆนี่บ่
บอ
เอ้า
ลูกลุงเขาเนี่ย
ลุงลุง
เออ
อ๋อ ไอ้คนในหมู่กันนี่มีเจ้าบ่อายุใหญ่กว่าหมู่อยู่นี่นะ อายุไอ้หลายกว่าหมู่นะ
มีแล้วผู้กลืนมา
บ่เฉพาะในเด็กน้อยนี่นะ
เออเขาหมดแล้ว
อ๋อ
อืม
เว้าเล่าได้ก็มีแต่เจ้านี่ว่าเว้าได้นะ
เป็นหมดแล้วเขาก็
เว้าได้อยู่บ่
ได้หมด
อ๋อ
มันไปของโรงเรียนบ่
เชื่อก็บ่ใช่ในหยังอันนี้อาจจะเชื่อนะก็
บ่
บ่ได้มีโรงเรียนบ่อยู่บ้านหรือว่าจั่งใด
มีแหละ
มีอยู่
แต่ไม่อยากเข้ามัน
อ๋อ
เอ้า
ไม่อยากเข้า
จบเลยบัดนี้
<laughs>
ครับตัวใส่เสื้อมันบ่นั่นบ่
เอ้ยยังไง
เป็นหยังเป็นหยังบ่
โอ้เพราะเลยอยู่ มากเลย
โอ้ยโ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 ย
ยัง เบบี้
โดยโดยเนาะอ่าอันบักดาชื่อหยังเจ้าอะลูก
ลูกกันได้ดินี่
เจ้าชื่อหยัง
ตามมูแล้ว
จักบ่ชื่อนะ
รู้จักแล้วตามมูอยากบอก
ชื่อบ่ฮู้อีก
ดังแล้ว
ชื่ออย่างนั้นชื่อปิน
สิปิ้น
บ่
ปิ่นเนาะ
บักปิน
บัก
อืมโดยเนาะ
ตำแต่ละมื้อนี่ได้จักอันได้บ่สอบหนึงนี่
ไปแล้วกันต่ำ
อ๋อได้แล้วขั้นต่ำเนาะครับบ่ต่ำก็บ่ได้เนาะ
อ่าเนาะ
อืม
ดีก็ดีอย่างหนึ่งเนาะคือเป็น อ่าตำข้าวธรรมชาติ
ก็ยังเห็นเนาะพี่น้องบ่ได้เห็นได้บ่ได้เห็นง่ายๆเนาะแบบอ่าประเพณี
คืออ่าบรรยากาศเล็กน้อยเนาะเพิ่นตำข้าว
ก็ถูก
อ่า คืออยู่ บ้านหลงดวงเนาะ แต่ว่าแถวบ้านบาบุญน่ะเบิดแล้วบ่มีแล้ว
บ่มีอยู่บ้านเฮาแม้แต่คกยังบ่เห็นเนาะ
บ่มีอะ แม้แต่โคกก็ยังบ่เห็นแม้แต่โคกที่ตำนี่ ไอ้ที่ว่าสากนี่ก็บ่เหลือแล้วอันนี้เพิ่นสากไม่ยุ่งยำจักบ่
แม่นบ่
ฮะไม่ยุ่งวะนี่
ไม่ดู
ไม่ดูว่ะโอ้
นึกว่ามันยุ่งคอนะ
เลิกกันนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ดูไม่แดง เธอก็ไม่ลง
มุนแน่นอนเนาะ
มุนเล่ต่ำ
คกนี่มีไผก็มีบ่นี่คือเฮือนนี่
มีแหละ
โอ้เฮือนเฮือนมันเลยบ่คกนี่
อืม
อ๋อ
ตึกบ่มีก็บ่มี
บ่บ่มีก็ต้องยืมกันบ่
อืม
อ๋อ
เอาบ่มีแบบว่าไอ้หยังอันเพิ่นอันใส่ตีนเหยียบเอานี่บ่ไอ้ที่ว่า อันยาวๆอะนะเขาเอิ้นหยัง ไอ้ที่ว่าเฮาเหยียบเอาเนี่ยม้ามันบ่
มามา มา
อ๋อ
บ่มีอืม
บ่มีบ่
บ่มีบ่มีแต่มีแต่เอามือตำเอานี่บ่
อ๋อ
อ๋อบ่มีบ่
ตะกี้มีบ่ตะกี้
อ๋อ
อ๋อบัดนี้พวกนี้บ่มีเนาะ
อ๋อ
อืมเพื่อสิได้กินเนาะพี่น้อง
โอ้เฮียเฮียเฮียเพื่อจะได้กินไก่อิ่ม
เราน่าก็จะไปโอ้ยเนี่ยสองเนี่ยผู้ป่วย
เกลือไก่เกลือเป็ดน้ำเนาะพี่น้องโอ้ก็ถือว่า ทั้งคนทั้งไก่ก็ได้กินนำกัน เพิ่งคือน้อยอันน้องหลาเฮ็ดกินนี่นะไผคนคนใดเฮ็ดเก่งกันกินนี่
คนไหนเนาะกินอันอันอันพัดพัดกินนี่นะ
ตัวบ่ ผัดกินนี่อ๋อ
อันอันพัดอันเจ้าได้เนาะ แม่นบ่เออ
ถ้าว่าพัดบ่เป็นเด้อนี่
แล้วพัดเก่งเด้บ่นี่
อืมคือบ่ยาวก็อยู่บ้านบ่ยาวก็ได้กี้บ่ยาวก็ทันอยู่เนาะพี่น้องอ่า แต่หลายผ้าหลายปีแล้วล่ะที่บ่ยาวเคยอั่นตำอยู่พี่น้องแต่
ได้ดิ
อ่าทันก็ทันนั่นปีนะพี่น้องแต่บ่ได้ถือ บ่ได้ตำแบบว่าข้าวมากินที่เพิ่นตำแบบ
สบายดี สบายดีอยู่
ข้าวเล็กๆน้อยๆอ่าเฮ็ดขนมมกเนาะพี่น้อง
เป็นไงสบายดี
แม่นแม่น
อืมเด็กน้อย พี่น้องเนาะ
อยู่
อ่านี่ก็คือ
เอาหน่อยก็มา
พัดอ่าพัดพัดก่อนดู
เอาขนม
พัดพัดบัด
มาแจกให้น้องๆนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอรอสักหน่อยก่อนเนาะ
โดยพี่ถึงตั้งที่ชุน
เดี๋ยวให้รอมีคนพัดเข่ากันพี่น้อง
เอามาเอามาเอามาเอา
หลายพัดเข่า
โอ้ว่าอะไรตัว
หมุนหมดเนาะ
เดียว
อืม
จะได้กินพี่น้อง
อืม ก็คือ อ่ามัน ตำจนเป็นห้ำอะเนาะ
เข้านี่เข้าไผนี่
นี่เจ้าของ
อ่าเจ้าของคนนี้ อ่านี่บัดนี้
นะ
พัดรอบสองเนาะ
รอบสอง
รอบสองก็ใกล้ใกล้แล้วเนาะรอบสามนี่สี่รอบนะ ตามวันนั่นไง
รอบนี้ก็เอาตัวใหญ่และต่ำ
ก็ดีเนาะดี
เอาตัวใหญ่ว่าวันนี้นะ
ดีอย่างหนึ่งคือ
อ๋อ
พัดออกมาได้ใกล้ก็ได้มากินน้ำ
แม่นแม่น หาหาเบิ่งยากเลยเด้ที่เด็กเด็กน้อยสิอ่าสิพัดข้าวพัดน้ำเป็น
แม่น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 บ่เป็นได้เลยสิ
อ่าอยู่อยู่แถวบ้านตอนนี้บ่มีแล้ว ใหญ่มาคุมื้อนี้มีแต่เล่นเกมแถวบ้านนะ
แม่
ได้รอบนี้ก็เอาตัวใหญ่เลย ทำได้เยอะ
โอ้
โอ้บ่เหี้ยเนาะ
อืม
เก่ง
โอ้มันเหลือ
จักปีตั้งหลายตั้งปีก็
อายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ ฮะ
ฮะ
อายุจักปีแล้ว
มาเชื่อมเปลี่ยนนะเบียร์โคมโนมอร์มุก่อนไอ้พี่
ชื่อหยังล่ะชื่อหยังน่ะ
อากู
ฮะ
อากู
อากุม
อากุม
อ๋อ
อ๋อเลยเลยเลย
อากู
อาก้อย
อากล้วยน้ำ
<laughs> มีอาก้อยมาบัดนี้
<laughs>
ตัวใหญ่ตำอะไรเลยนี่
ฮะจะเอาตัวไหนตำมานี่
ตัวน้อยตัวน้อย ดูเอ็ดบอกบิน เอ็ดที่กุยเอ
เออตัวน้อยนะบักบิน ชื่อบินบ่ ชื่อบินหรือบินฮะ ฮะ
อันนี้พันต้องใช้ตัวใหญ่บ่ต่ำบัดนี้
บักบิน
ยังมันมุนแม่นบ่
อ๋อชื่อเราชื่อบักบิน
มันยังเข้ามุนเนาะ
ไม่ยังสิ ดิไม่จะกังก่อนช่วย
อืม
อุ้ยนี่ล่ะ ตัวตัวตัวก็บนเนี่ย
อ่ะจังใดก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ คลิปนี้ก็อ่าเป็นอ่าถ่ายแบบว่าอ่าวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะที่ว่า
ไอ้คือผู้ตัวเนี่ย
อ่ายังหลงยังยังมีอยู่เนาะที่ว่า อ่าตั้งแต่ข้าวโบราณโบราณเนาะสำหรับคนที่ห่างไกลบ้านไปหลายปีที่ยังอ่าบ่ลืมก็
ตาลาจิชา ช่วย
ถือว่า ยังจำได้เนาะที่ว่าเคยต่ำตอนยังนงยังน้อย ตอนนี้ยังมีอยู่แต่ว่าแต่ละหมู่บ้านนะเฮียอีกแล้ว
โอ้โหย เบิดแล้ว
โอ้ป้า โอ้ดันดูเขามันน้อยมันตกแล้ว
ต้องโยนกระโตใช่ไหม
อืม อีกหน่อยตำข้าวพี่น้องเอ้ย
ไปสบายดีป่ะ
มามาพอ
ตำเป็นบ่
โอ๊ย
โอ้ย ข้าวเพิ่นสิเหี่ยนั่นน่ะ
เหี่ยวะ
นี่มีวิธีของเพิ่น
โอ้ อิ่มนักไก่เพื่อตำได้หรอเนาะ
ให้ไก่กินแม่คันไก่กินก็มันตายละไก่
อ๋อ
แม่นบ่
ตายภาค
โดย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 มีความคิดที่ดีเด้
อืม
ตำข้าวต้องให้ไก่กินนำ <laughs> เว้าเว้าจะอายุสิบห้าปีดีบ่นี่
อืม
ตัวน้อยซื่อนะอ๋อ โดย สิบห้าปีนี่พี่น้อง
จักโมงล่ะแม่มาน่ะ เนี่ยสองสามโมงแล้วนี่ ค่ำเลย
สองโมง
สามโมงแล้วนี่
สองโมงสามโมง
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ว่าผมก็ต้องขอลาพี่ลาน้องเนาะ อ่าอาถ่ายบรรยากาศอ่า วิถีชีวิตชาวบ้านน่ะเนาะอ่า อ่าว่าบุญก็ต้องขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะก็ก็ สบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี